บ้านแบบสบายครับ
ครับอยู่บ้านแบบสบายนะครับ
อยู่บ้านแบบสบายครับ
อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อตอนนี้โควิดก็ไม่มีงานนะครับงานน้อย
มีมีวิมีมีวิชาหลายอยู่นี่เดี๋ยวจะถักแหให้ดู
มีวิชานี่อาจารย์อ้อนให้มานะครับนี่
มาดู ครับให้ไปให้แจกกันแจกกัน
ให้ให้ไปฝากพ่อล้วนแม่แชล่มประมูลสีมะม่วงเต็มเลย
ครับถ้าอยากกินไก่ขาวเนี่ยจะให้เป็นตัวไปเลย
มะม่วง มะม่วงนี่
เออได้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 ให้ใครไป
ไข่ครับนี่ไข่
นี่มาดูช่างอ่อนเนี่ยเวลาว่างงานนี่ช่างอ่อนทำไมนี่
นี่อีก นี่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 ครับของกินเยอะแยะเลยช่างอ้อนฝากไปให้พ่อล้วนแม่แชล่มประมูลสีนะครับต้องขอบพระคุณมากๆครับ
อ่า เยอะแยะเลย ฝากไปให้พ่อล้วน อืมมามูลสี ให้แม่เล่มอาเล่มผมเรียกอาเล่ม
ครับเรียกอาแลมเนาะเรียกอา
เรียกอา เรียกอาเรียกย่านี่ว่างงาน
เวลาว่างงานนะครับ
ว่างงาน
อืม
ช่างอ้อน
ว่างงานไม่มีการตัดผมตัดอะไรแล้วโควิดก็เข้ามาเราก็ทำอย่างอื่นไปเนาะ
โควิดก็เข้ามาก็เปิดพัดลมก็ทำอย่างนี้แหละครับนี่
ครับ
นี่ครับนี่วิธีทำ
นานไหมนี่
ช่างอ้อน ใช้เวลาเป็นปีเลยครับผมทำผม
ถึงจะเสร็จนี่ ไม่ไม่ตั้งแต่หัวยันท้ายสุดเสร็จนี่
มานี่มันก็เป็นปีแหละ
ปีหนึ่งเลย
มันก็สิ้นปีหกสามแหละจะเสร็จ
ถึงจะเสร็จอันนี้เนาะ
ถ้าว่างงานก็มาทำไม่ขายแล้วครับผมไว้ไปหว่านปลาในบ่อผม
แล้วจะขายได้อันเท่าไหร่อย่างเงี้ย อ๋อไว้ลงบ่อเนาะถ้าขายเนี่ยคงจะคุ้มเนาะ
ไว้ในบ่อเจ้าของ ขายก็หนึ่งพันบาทเลยครับศอกละร้อย
อ๋อศอกละร้อยแต่ทีนี้มันเป็นปีเนาะ
เป็นปีครับทำ
เป็นปีมันก็จะไม่คุ้มค่าแรง
อันนี้ทำได้ห้าตาหกตาเดี๋ยวก็ไปนอนหาไปขุนไก่จ่อยฮะ
อ๋อเราทำไปเรื่อยๆเนาะเราทำไปเรื่อยๆ
ครับทำไปเรื่อยไม่ได้ตั้งใจทำวิธีการทำเราทำอย่างนี้ปึ๊บนี่
ถ้าวิธีการทำทำยังไงครับในบอกวิธี อืม
เอานิ้วก้อยนี้เกาะได้ไว้แล้วก็เอาตัวนี้เกี่ยวตวัดช้าๆนะครับดูปึ๊บ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเกาะตาบนแล้วก็เอาตาบนนี่ลอดตาล่างแล้วก็สอดชนุนแล้วก็ดึงให้ตึง แล้วก็ขยับนิ้วก้อยปึ๊บ
อืม
แล้วก็ทำอย่างนี้ดูนะฮะนี่
ต้องบอกหลายๆครั้งนะมีผมยังงงอยู่เลยนะครับ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองตวัด ไขว้ เอาปลายชนุนนี่ดูนะถ้ามันหลุดอย่างนี้ก็ไม่ได้
อืมจะถ่ายยังไงถึงจะเข้าใจกันอะไรอย่างนี้อ่า
ต้องดูอย่างนี้ นี่ปึ๊บอย่างนี้ ตวัดลงอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ช่างอ้อนไม่ได้เรียนมาจากไหนหรอกครับเพราะว่าพ่อแม่สอนมา
เดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังช่างอ้อนนะคนทำจะได้เข้าใจไม่งั้นจะไม่เข้าใจเอาครับบอกวิธี
อ่า ครับ ดูวิธีใหม่หนึ่งเอานิ้วก้อยเนี่ยทับได้ไว้
ครับ ครับ
สองปลายชนุนไขว้ สวนกลับ แล้วก็ โยกอันนี้มาเกาะ แล้วก็ตวัดชนุนลอดออกมาแล้วก็กระพุ่งมาแล้วก็ดึงเชือก ดึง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 แล้วก็แน่นดูดูวิธีแน่นของมัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เห็นไหมครับมันจะแน่นเลยเห็นไหม
อืมนั่นปึ๊กเลย
มันจะแน่นเลยมันจะแน่นเลย เช่นเดียวกันแล้วดูอีกทีนึงนะครับเพื่อทวนความจำตัวนี้มานี่ ตัวนี้เกาะนี่ตัวนี้สอดนี่ตัวนี้ตวัดนี่เอาโผล่หัวออกมา แล้วก็ดึงอย่างนี้อย่างนี้ขยับขยับขยับปึ๊กแล้วก็แน่นแล้วดูเลยครับพอแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ปึ๊ก โอเคตอนปึ๊กมัน เสร็จแล้วนะครับเอาทำให้ดูอีกสักสองอัน
โอ้ มันจะกินเวลาคนอื่นเขาหรอวะ
สองอันสองอันสองอัน
เอาอีกสองอันเนาะ
สองอันสองอัน
อ่าดันเข้าไป
ยังสงสัยอยู่เดี๋ยวลูกศิษย์จะต้องมาถามอีก
ยังสงสัยอยู่ ปึ๊กเอาถามไม่ต้องถามนะครับตวัดปึ๊บปึ๊บ
ตวัดปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
แทงจึ๊บโอเคหนึ่งกระตุกปึ๊ด
ดึง อ่าอีกสองปึ๊บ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 
อ่าอีกทีหนึ่ง โอเค
ปึ๊บปึ๊บ ดึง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 แล้วก็กึบนี่เราเปิดดูเปิดดูได้เลยเห็นไหมครับ
ปึ๊ดโอเคเรียบร้อยแล้วครับ ครับจะออกอย่างนี้เลย
ออกมายาวอย่างเงี้ยถ่ายความยาวลงมา
โอ้ยออกมายาวเลยครับ
ออกมายาว วันละสองตาสามตาก็ทำไป
นี่ วันละสองสามตาก็ทำไปนี่วิถีของอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อ
พอเหนื่อยก็ทำอย่างนี้ครับนี่ เหนื่อยก็ทำอย่างนี้ เหนื่อยก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับชีวิตที่มีความสุขมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อ้อนช่างหล่อครับ
นี่ครับ